ชื่อหยินนะคะหยินณชามาจากเชียงใหม่ค่ะ เพราะว่า เห็นมีคอร์สเรียนแล้วก็สนใจอยากจะเรียนแล้วเพราะว่านับถือบูชาองค์พ่อพระพิฆเนศอยู่แล้วก็เลยอยาก
ค่ะ ก็เลยอยากมาเรียน
ใช่ สนุกดีค่ะเป็นอะไรที่ใหม่ดีเพราะว่าไม่เคยทำขนมมาก่อน
ขนมไทยก็ไม่เคย
ขนมไม่เคยทำอะไรมาก่อนเลยค่ะแต่ว่าถือว่าถ้าสำหรับคนที่ไม่มีพื้นฐานเลยเนี่ยทำได้มันไม่ได้ยากจนเกินไปอะค่ะสำหรับคนที่ไม่มีพื้นฐานเลย
<laughs> มัน
คุณครูสอนดีค่ะคุณครูใจดีมากด้วยค่ะ
ค่ะ
ที่ตั้งใจไว้ตอนแรกเลยคือตั้งใจจะไปทำถวายเอง
ค่ะ
แล้วก็ในอนาคตอาจจะทำเป็นอาชีพต่อไปด้วย
ค่ะ
คุ้มค่าค่ะเพราะว่าหนึ่งเราไม่มีพื้นฐานเลย แล้วเราได้มาสัมผัสดูว่ามีใช้อะไรบ้างอุปกรณ์อะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าเป็นรายละเอียดปลีกย่อยเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
สำหรับคนไม่มีพื้นฐาน
ใช่ถือว่าเหมาะนะคะ
เหมาะเลย
สำหรับคนที่สนใจ ถ้ายังไม่มั่นใจว่าจะลงดีไม่ลงดีแต่ถ้าเรามีความชอบทำขนมอยู่แล้วหรือว่า สนใจขนมเนี้ย ก็ตัดสินใจลงเลยค่ะแต่ว่าถ้าใครที่ไม่มั่นใจเงินน้อย แต่ว่ามองเห็นโอกาสที่เราจะสร้างรายได้จากตรงเนี้ยก็หนูว่าคุ้มค่าที่จะลงเรียนค่ะดีกว่าไปเริ่มเองอาจจะงงๆ